สวัสดีครับสบายดีนะครับวันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่ขอกันไว้นานมากแล้วนะครับจนมี พี่ชายคนหนึ่งนะครับมาขอนะครับไม่นานมานี้นะครับชื่อเพลงว่าดอกฝิ่นนะครับของคุณเมยูนานะครับ เมยูนาสตูดิโอนะครับซึ่งคุณเมย์เป็นคนที่เสียงดีมากๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเคดอกฝิ่นนะครับเพลงนี้นะครับเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับจะไม่มีมิวสิกวิดีโอนะครับจะเป็น
มันยอดมาก
เพียงแค่ภาพนะครับโอเค เราไปฟังเสียงร้องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับดอกฝิ่นนะครับของคุณเมย์ นะครับสตูดิโอนะครับ ยูนาสตูดิโอ
ถามตัวเองให้ดี
โอ้
ฮู้จักคนคนนี้ดีหรือยัง
เสียงเพราะครับ
ถามหัวใจให้ดี ฮักตัวตนคอยคนนี้ได้หรือบ่ คอยเหมือนดังดอกไม้ ที่เคยถูกเด็ดดม จนสิ้นกลิ่นหอมที่เคยมีถ้าเจ้าต้องการคนแสนดีคอยคนนี้บ่อาจเป็น พอคอยเป็นเพียงดอกฝิ่นทั้งมีกลิ่นหอมหวนก็บ่อาจคู่ควรให้เจ้ามาดมดม อย่าเสี่ยงเลยทั้งบ่มีน้ำคม บทสุดท้ายคอยอาจพาเจ้าจมจงก้าวไปให้พ้นคนนินทาอย่าสนใจ คอยบ่แม่นดอกไม้ที่เจ้าตามหา อดีตคอยมันคม เคยถือเขาเด็ดดมแล้วจากไป สูญสิ้นความหอมเหลือเพียงบาดแผลที่บ่มีวันหาย สิ้นคาบสาวน้อยกลายเป็นสตรีผ่านมือซ้ายคอยเต็มด้วยพิษยาหายที่เจ้าบอกควรจะมาลิ้มลองพอคอยเป็นเยงดอกฝิ่นทั้งมีกลิ่นหอมหวนก็บ่อาจคู่ควรให้เจ้ามาดมดม อย่าเสี่ยงเลยทั้งบ่มีน้ำคม บทสุดท้ายคอยอาจพาเจ้าจม จงก้าวไปให้พ้นคนนินทา อย่าสนใจ คอยบ่แม่นดอกไม้ที่เจ้าตามหา
ประสานกับกีตาร์ได้โอเคเลยอะ เพลง
สุดปลายฟ้า
ฟ้า
เจ้าควรได้พบคนดีเป็นคู่ใจ สุดทางฝัน คอยบ่อาจเป็นคนนั้นเคียงข้างกาย หากห้ามใจ ถ้าเจ้าอยากเห็นหน้าให้แนมหลัง พอคอยเป็นเพียงดอกฝิ่นทั้งมีกลิ่นหอมหวนก็บ่อาจคู่ควรให้เจ้ามาดมดม อย่าเสี่ยงเลยทั้งบ่มีน้ำคม บทสุดท้ายคอยอาจพาเจ้าจม จงก้าวไปให้พ้นคนนินทา อย่าสนใจ คอยบ่แม่นดอกไม้ที่เจ้าตามหา อย่าเสียใจ คอยบ่แม่นดอกไม้ ที่เจ้าตามหา
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับดอกฝิ่นของคุณเมย์ ยูนานะครับ เอ่อต้องบอกก่อนว่าคุณเมย์เขาเป็นคนที่เสียงดีมากๆนะครับก็ เพลงนี้นะครับดอกฝิ่นฝิ่นก็คือสารเป็นพืชที่เกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดนะครับดอกมันสวยงามแต่ว่าพิษมันร้ายแรงมากอย่าไปลองนะครับก็จะทำให้ติดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับเหมือนกับเหมือนกับเธอคนนี้เหมือนกันที่บอกว่าฉันเป็นเหมือนดอกฝิ่นนะครับอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณมายุ่งกับฉันแล้วมันก็จะทำให้คุณมีแต่ปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแต่งเนื้อร้องเปรียบเทียบได้ดีมากๆนะครับโอเคชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสบายดีครับสวัสดีครับ